Joseph บุตรแห่งข้าตื่นเถิด
พระเจ้า ฉันอยู่ไหน นี่คืออีเดนเหรอ นี่คือดินแดนพันธสัญญาเหรอ
แกรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และแกช่วยได้แค่คนเดียวเท่านั้น แก
ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสจะมีพิษ
นี่คือวิธีชำระบาปของฉัน ฉันจะฟื้นคืนสถานที่แห่งนี้
ที่แกทำไว้ทั้งหมดนี้ แกคิดว่าแกยังคู่ควรกับอีเดนอยู่เหรอ แกไม่สามารถชำระบาปได้หรอก วิธีเดียวที่แกจะทำได้คืออยู่สิ่งที่ฉันสร้างเอาไว้
คนโกหก
ฉันจะไม่ยอมให้แกแพร่พิษใส่ใครต่อใครเด็ดขาด
สำนึกผิดไม่มีความหมายอะไร เมื่อทุกคนที่แกทำร้ายตายหมดแล้ว พวกเขาแค่กำลังทำสิ่งที่ฉันพร่ำสอนก็เท่านั้น สมุนข้า มันเกินเยียวยา ตอนนี้แกคือโรคระบาด
<laughs> มันหวนกลับไม่ได้แล้วค่ะ คุณพ่อ